สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุนิสา แสงประดับ ชื่อเล่นชื่อจันเจ้า อายุ 8 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนประตูชัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ สาขาที่สมัคร สาขาศิลปะการแสดง ความสามารถที่โดดเด่นคือการรำไทยค่ะ จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เคยรู้หรือไม่ ตรงนี้ยังมีใคร หา หรือ
การรำไทยเป็นการอนุรักษ์ศิลปะการแสดงของไทยที่มีความงดงามและแสดงถึงเอกลักษณ์ของท้องถิ่นในแต่ละภาคของประเทศไทย นอกจากนั้นยังส่งเสริมทักษะด้านร่างกาย ความจำและสมาธิค่ะ
งามประกา ยนภา ขอมองไม่ยอมนิทรา ขอ
หนูมีความภูมิใจที่ได้เกิดมาบนแผ่นดินไทยและเป็นเยาวชนตัวน้อยที่ร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่คู่ชาติไทยต่อไปค่ะ
ชื่นตา ให้พี่ชื่นใจ
ขอบคุณค่ะ
กลัวฉันกลัวว่าจันทร์จะลาจากฟ้าไกล กลัวฉันกลัวว่าใจจะขาดเมื่อร้างลา กลัวฉันกลัวอเจ้าจะไกลไม่เห็นหน้า กลัวชะตา จะมาพรากเรา เพียงลับตากระวนกระวายและร้อนรน เพียงมืดมนพี่จะทานทนได้หรือเปล่า เพียงยิ้มมาหัวใจ